อ่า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 
อะไร
รู้อยู่ว่าจะไปนู่น ไม่ยอมเลยล่ะ ไม่ยอมหนูต้องยอมนะหนูไม่มาทางนี้นะจระเข้อยู่ในนี้นะ
เฮ้ยจระเข้อยู่ในข้างใน
เนี่ยจระเข้อยู่ในเนี้ย อ่า หนูลงไม่ได้นะ จระเข้ตัวใหญ่เลย น่ากลัวมากเห็นไหมเนี่ยพี่พลอยกลัวไหม
จับมือจับมือ จับมือ
เนี่ยเนี่ย
จับมือด้วยด้วยจับมือไม่
พลอยกลัวไหมลูก ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
อืม จระเข้ตัวใหญ่มากเลย
ไปกลับไปอาบน้ำปะ
ไม่กลับปั๊ม ไม่อาบน้ำหรอก
ไม่อาบน้ำหนูจะนอนตอนไหนคะ
ไม่เราตรงนี้
อันนั้นตรงเนี้ย
จะนั่งตรงเนี้ย
ไม่ใช่เลยตรงเนี้ย
นั่งตรงเนี้ยแค่
พี่เหมียววานไม่กินเกี๊ยวห่อนอยู่หน้าบ้าน
เอ๊ะคุณนายอ่ะ
อืม ให้ไปสอบเลย
กูนอนบัน ไม่ใช่ดูดีด้วย
ไปฝั่งนู้น
ป้าเหมียว ป้าเหมียวคิดถึงเราแล้วป้าเหมียวอ่ะ ป้าเหมียวคิดถึงเราแล้ว พี่ลินเรียกพี่ลินสิลูก พี่ลินมาเล่นน้ำเร็
ไป
ว
น้ำน้องเพชรเว้
เย้
โอ้โดโดโด
ใหญ่
อาเจน้ำน้องเพชร
อาร์ตอยู่ไหน
นู่นนู่น
อาอาร์ตอยู่ข้างนอกอาร์ตไปเตะบอล
อาเจ
อาร์ตอาร์ตเล่นเกมทำไงนะอาร์ตเล่นเกมทำไงนะเมื่อเช้า
จับจับ
เออ ทำไมอาร์ตทำไมอาร์ตถึงแบบแบบแบบ
เหรอ
สอนเพื่อมด่าเล่นเกมอาร์ตเล่นเกมทำไงอาร์ตทำให้ยายดูหน่อยอาร์ตทำไง
เออ
จับจับจับ
เอออาร์ตทำอย่างนี้เลยนะ
มา
ลุงบอกว่าให้หนูดูอาร์ตเลย บอกแม่เลยนะว่าอาร์ตทำอย่างนี้จับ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 อย่างนี้นะคะ
จับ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 
กินน้ำ
อย่าด้วย มานะ มาลงน้ำเร็ว
มาลงน้ำเร็ว
น้อง น้องเพชรลงน้ำไหม
อ่า
ไม่ลงน้ำ
ไม่ลงน้ำ Baby shark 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 shark
อาเจอ
Baby shark Baby shark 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 shark
เอาดูดูดูลุงพาขึ้นไปดูยายแป๊บนึงไปดูยายในโทรศัพท์แป๊บนึงนะโอ้ยายว่ายังไงเลยบ้างเรายังไม่เห็นยายเลยนะเอาไปอ่านคอมเมนต์ยายก่อน
Baby shark Baby shark
ยายว่ายังไงน้องเพชรน้องพลอยเสียงแจ๋วแจ๋วเลยอ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ ค่ำแล้วกันเล่นเนาะอีหลาบลินจังไดยังมึงก็เว้นกันนอนเนาะยาก
อยากเล่นน้ำเนี่ย
เอออยากเล่นน้ำแหม นี่ก็เป็นร้านไฟ
อยากได้
ก็อยากเล่นเนาะ
อยาก
อยากเล่นย้ำคำสิเล่นย้ำกังเว้นมันก็ห่อนตัวแล้วลูก
ยามกลางวันมันร้อน
เริ่ม
เล่นนี้เวลานี้น้ำน้ำไม่ได้เย็นน้ำร้อนน้ำอุ่นมาก
หยุดหยุด หยุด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 
น้ำให้ใต้น้ำก่อน
เออแต่น้องเพชรว่ายน้ำอย่างเก่งเลยนะ
เขาเขาเขาย้ำเขาฝึกเลยนะว่ายน้ำเขาฝึกอยู่น้ำนี่แล้วเนาะ
โอ้